Snow Music Studio.
วันที่ 13 สิงหาคม 2568 นายประเสริฐบุญประสบ ให้เกียรติเป็นประธานและกล่าวเปิดกิจกรรมการจัดทำนโยบายและมาตรการในการจัดการที่อยู่อาศัยให้เกิดความยั่งยืน พร้อมแถลงผลงานวิจัย สุราษฎร์ธานี Housing Day สรุปและถอดบทเรียน โดยมีนางสาวอุบลวรรณ สืบยุบล ประธานคณะทำงานเพื่อพิจารณาติดตามและประเมินผล อดีตรองผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ดร.กฤติมา ลี่รัตนวิสุทธิ์คณะทำงานเพื่อพิจารณาติดตามและประเมินผล ปรึกษาด้านกลยุทธ์ท้องถิ่นโครงการเมืองแห่งอนาคตระดับโลก องค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย UN Habitat นางสาวรัชนกสหวักนักวิเคราะห์อาวุโสหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายพนาจันทพันธ์ผู้ประสานงานโครงการ RDC เข้าร่วม ซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดลลักษณ์ พงษ์พานิชหัวหน้าโครงการวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นราพงษ์ปานิชผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงศักดิ์นพรัตน์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ มโนลีศรีปรยะเพ็ญพงศ์ผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการภายในเทศบาลและภาคีเครือข่าย มีผู้เข้าร่วมอาทิเคหังสุราษฎร์ธานี โยธาธิการสุราษฎร์ธานี ผังเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน สมาชิกสภาเทศบาล ประธานชุมชนที่เกี่ยวข้องมาร่วม
เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีต้องขอบคุณคณะกรรมการนะครับ และก็ผู้เข้าร่วมโครงการ ออกแบบผัง ที่อยู่อาศัยของชุมชนในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีในวันนี้นะครับ ซึ่งประกอบด้วยราชภัฏการเคหะประกอบด้วยโยธา ประธานเขต ประธานชุมชน และก็หอการค้าอีกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีที่ได้มีส่วนร่วมในการทำผังแม่บทของที่อยู่อาศัยของชุมชนในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ด้วยความคาดหวังว่าเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีของเราจะเป็นชุมชน ที่ นำมาซึ่งความสุขให้กับชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนะครับ การปรับบริบทของเมืองเพื่อให้สอดคล้องกับ ลักษณะการอยู่อาศัยของประชาชน เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าเทศบาลของเราเป็นเทศบาลที่มีอายุมากว่า100 ปี เพราะฉะนั้น คนที่อยู่อาศัย จะเป็นคนอยู่ในหลายเจเนอเรชัน และ ความ เป็นอยู่เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เลยต้องมีการ มาพูดคุยกันเพื่อต้องการที่จะปรับการ เป็นอยู่ปรับบริบทของเมืองให้สอดคล้องกับชีวิตประจำของ ชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและรองรับการท่องเที่ยวซึ่งเป็นรายได้หลักของชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ
ในลักษณะของการพัฒนาที่อยู่อาศัยของเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะเราก็คาดหวังอยากจะเห็น มีข้อมูลของเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะและในฐานะที่มหาลัยราชภัฏเนี่ยเป็นสถาบันการศึกษาในพื้นที่เนี่ยก็จะมีองค์ความรู้ก็จะสามารถนำทั้งข้อมูลและองค์ความรู้เนี่ยมาผนวกกันเพื่อ เป็นแนวทางในการจัดทำและแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยนะคะเพื่อให้เกิด ที่อยู่อาศัยที่เพียงพอแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่การอยู่อาศัยที่ดีสำหรับคนในเมืองค่ะซึ่งเรื่องพวกนี้สามารถพัฒนาควบคู่ไปกับวิถี วัฒนธรรมเดิมของเมืองสุราษฎร์ที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรศรีวิชัยหรือว่า เมืองชัยยาเดิมนะคะก็สามารถพัฒนาควบคู่ไปแล้วก็มีความเติบโตสอดคล้องทั้งเรื่องเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตค่ะ
จากที่ได้มาฟังโครงการของอาจารย์นะคะ ก็อยากให้เป็นไปตามแนวทางที่ทางอาจารย์ศึกษานะคะ ก็คือมีประชาชนในพื้นที่ของเขตเทศบาลเมือง มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมพร้อมทั้งสามารถเกิดรายได้จากที่อยู่อาศัยนะคะ เพื่อพัฒนาพื้นที่ในส่วนของจังหวัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และก็ทำอาชีพได้และทุกคนก็จะได้อยู่กับพื้นที่ของตัวเองนะคะ เป็นการส่งเสริมให้มีรายได้และก็มีที่อยู่อาศัยที่ ขยายเติบโตและก็เหมาะสมกับคนที่นี่ค่ะ